สวัสดีครับบ่าวต้นนะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาวันแม่ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ ตอนเช้าก็บ่าวต้นว่าจะไม่ได้กลับมาทำ คลิปเกี่ยวกับ สงครามไทยกัมพูชาแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้มัน เราประชุมไอ้ จี บี ซี ไปแล้วว่าหยุดยิง แต่หลังจากที่เราประชุม เจ ซี บี หยุดยิงไปแล้วเนี่ย มีทหารเราเหยียบกับระเบิดไปแล้วสองนายตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคือรายหนึ่งที่ ที่ภูมะเขือนะครับกับอีกเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งล่าสุดเก้าโมงเช้าเนี่ยลาดตระเวนอยู่แถวแถวไอ้ปราสาทตาเมืองธมเนาะก็เหยียบกับระเบิดไปอีกหนึ่งหนึ่งนายเป็นทหารพรานนะครับสองหกหนึ่งศูนย์ ก็ตอนนี้ก็ ก็ส่งโรงพยาบาลอยู่ ก็คือบ่าวต้นก็ตามข่าวว่าคราวเนี้ยมีน้องสาวโทรมาเพราะว่าเขาพักอยู่แถวแถวปราสาทตาเมืองธมเนาะแถวบริเวณที่ มีการปะทะนี่แหละ โทรมาถามว่าไอ้พี่พี่ต้นจะเอายังไงอะไรเงี้ยคือไม่เราไม่ได้อยู่ในฝ่ายรบหรอกแต่เราแต่เราก็เตือนน้องไปว่า ให้เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันก็คือ เตรียมความพร้อมเราก่อนก็คือไม่ต้องตกใจแต่เตรียมความพร้อมคือหนึ่งก็คือเตรียมรถเราก่อน คือรถเนี่ยให้ไปเติมน้ำมันไว้ให้เต็มถังไว้ สองก็จัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้แล้วก็เอกสารสำคัญแต่หลักสำคัญเนี่ยในการอพยพ ถ้ามันมีถ้ามันมีอีกครั้งหนึ่งในการอพยพอ่ะ คือบ่าวต้นบอกว่า คือถ้ามันมีเกิดการปะทะเนี่ยอย่าเพิ่งออกมาจากจากหลุมหลบภัยจนกว่ารัฐบาลเนี่ยจะประกาศให้อพยพเพราะว่าถ้าเราออกมาพร้อมกันหลายๆคนเนี่ยทั้งหลายๆหลายๆบ้านตรงข้ามกันมันมันจะตื่นตระหนกอ่ะแล้วออกมารถจะติด ให้อยู่ในหลุมหลบภัยจนกว่าสถานการณ์จะเงียบสงบค่อยออกมาเพราะว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยรถมันมาติดตรงถนนเนี่ย มันจะอพยพยากแล้วมันอันตรายไงให้ให้อยู่รอจนกว่า ไอ้ทางผู้ใหญ่บ้านหรือทางผู้ว่าเนี่ยประกาศให้อพยพเพราะว่าถ้าถ้ายิงปุ๊บแล้วออกมาโดยที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยรถมันจะติดตรงถนนเนี่ยจะติดแล้วแต่มันน่ากลัว บ่าวต้นก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็อยู่ในหลุมภัยไปก่อนจนกว่า ถ้ายิงกลางคืนก็ให้ออกตอนเช้าจนกว่ารัฐบาลประกาศอย่างเงี้ย คือบ่าวต้นก็เป็นห่วงเนาะก็เลยให้น้องเตรียมตัวไว้ ก็วันนี้ก็ ไอ้ที่ทำงานบ่าวต้นเนาะเขาก็ มีการติดตั้งบิลบอร์ดเดี๋ยวบ่าวต้นจะขึ้นให้ดูว่าไอ้สดุดีอ่าสิบอ่าสิบห้าวีรบุรุษที่รบกับสงครามกับ กัมพูชารอบนี้นะก็เดี๋ยวบ่าวต้นจะขึ้นบิลบอร์ดให้ดูว่า ว่าหน่วยงานบ่าวต้นเนี่ยขึ้นสดุดีไว้ยังไงบ้างแล้วก็ วันนี้ก็ตอนแรกอ่ะบ่าวต้นจะมาทำเกี่ยวกับ การนำเข้าแรงงานเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ย ไอ้แรงงานกัมพูชาเนี่ยเขากลับบ้านกันแล้วคนไทยเนี่ยขาดแรงงานคราวนี้ไอ้ของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขารับ คนที่จะมาทำงานแทนแทนกัมพูชาเนาะเพราะว่า คือกัมพูชาเนี่ยคงมีโอกาสน้อยอ่ะที่จะกลับมาแล้วก็คนไทยเนี่ยที่จะไว้ใจอ่ะ น้อยแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย ไอ้บ่าวต้นเห็นเห็นในคลิปของ แอปดำเนี่ย ไอ้ทาง ทางทางกัมพูชาเขาก็ที่คล้ายเคลมว่าเขาจะรวมตัวกันเนี่ย ไอ้เป็นเงินเก็บเนี่ยซื้อ เอฟ สิบห้า เอฟ สิบห้า สักประมาณแปดลำเนี่ยเอามาซ้อมรบ วันนี้ไอ้คนไทยคงไม่อยากให้ไอ้คนกัมพูชาเนี่ยกลับเข้ามาเท่าไหร่มันกลัวส่งเงินกลับไปให้เขาซื้อ เอฟ สิบห้า อย่างนี้ไง คราวนี้ก็เลยบ่าวต้นก็เลยว่าจะมาทำคลิป อ่า แรงงานประเทศลาวที่จะเดินทางเข้ามา ทำงานในประเทศไทยเนี่ยว่าช่วงนี้เขาเปิดรับเนาะแล้วก็จะ จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนี่ยบ่าวต้นยังไม่ได้ทำให้เลยเพราะว่าบ่าวต้นไม่เคย ไอ้ยังไม่มีข้อมูลว่าเออเดี๋ยวทำคลิปมาแล้วมันจะถูกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้กระทรวงแรงงานเนี่ยเปิดรับก็คือ ไอ้ตอนนี้หลักๆที่เราทำ เอ็ม โอ ยู กับประมาณสี่ประเทศก็มีกัมพูชามีพม่ามีลาวมีเวียดนามเนี่ยสี่ประเทศแล้วคราวนี้ ของกระทรวงแรงงานเนี่ยจะทำเพิ่มอีกประเทศหนึ่งก็คือศรีลังกาเนาะเอาเป็นไอ้วิชาชีพเข้ามาทำอ่ะน่าจะทำเกี่ยวกับ ไอ้แรงงานอะไรเงี้ยคือจะเปิดรับเพิ่มเนาะ ส่วนคนลาวที่จะเข้ามาเนี่ย คือตอนเนี้ยคนลาวคือก็เข้ามาเยอะนั่นแหละแต่คงขาดแคลนนะเพราะว่าประชาชนที่ประเทศลาวเขาก็มีจำนวนน้อยเนาะที่ฟังจากข่าวนะมีจำนวนน้อยที่จะเข้ามาแล้วก็ เอ็ม โอ ยู เนี่ย ยังไม่สามารถแก้ได้มันต้องแก้กฎหมายเพราะว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยเราให้มาทำงานเกี่ยวกับ ไอ้ใช้แรงงานกับเป็นแม่บ้านเนาะถ้าจะเอามาทำอุตสาหกรรมเนี่ยรู้สึกว่าเขาต้องแก้ เอ็ม โอ ยู ใหม่หรือเปล่านี่บ่าวต้นไม่แน่ใจนะเห็นเห็นดูในข่าวเหมือนกันเนี่ย ก็บ่าวต้นก็ฝาก เรื่องนึงก็เรื่องสถานการณ์ ไอ้ไทยกัมพูชาเนาะว่าตอนนี้มันยังไม่สงบแล้วก็ให้เราติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆเนาะที่อยู่ตาม ไอ้แนวปะทะตั้งแต่อุบล สุรินทร์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์เนาะก็ก็คือช่วงนี้เราก็ติดตามข่าวทางทางทีวีเป็นหลัก บ่าวต้นก็ขอฝากไว้เพราะว่าวันนี้คลิปสั้นๆบ่าวต้นตา ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้แล้วกันนะครับก็ เป็นเป็นกำลังใจให้สำหรับไอ้บ่าวต้นไปช่วยอยู่ศูนย์อพยพอยู่หลายวันเนอะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน เพราะว่าไม่อยากให้กลับมาอยากให้อยากให้กลับบ้านไปแล้วมีความสุขแต่เรามีปัญหากับกัมพูชาที่เขา ไม่ฟังภาษาคนไม่ออกอ่ะฟังภาษาไทยไม่ออกฟังภาษานานาชาติไม่ออกเนี่ยทำให้เรามีปัญหา ทุกวันเนี่ยคือเขาไม่ยอมรับอะไรเลย ไม่ยอมรับอะไรเลยว่าตัวเองผิดอ่ะแล้วก็ปล่อยข่าวคือพลโทมาลีเนี่ยก็คือพยายามปล่อยข่าวนะ ให้ประเทศเขาฟังแหละแล้วประเทศนี่แบบประชาชนก็ฟังข่าวทางด้านเดียวอ่ะเขาไม่เปิดรับที่จะฟังข่าว ประเทศไทยหรือว่า สื่อไหนเลยเงี้ยพอฟังข่าวเขาอย่างเดียวเขาก็นึกว่า ประเทศเขาเนี่ย ไอ้เข้มแข็งหรือใหญ่มาก แบบ ไอ การรบเนี่ยคือเป็นที่หนึ่งของโลกอ่ะ ก็เลย คือปิดหูปิดตาประชาชนมากเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเหมือนทหารที่มาตายอยู่แถวแถวแนวปะทะของเราเนี่ยที่มามาเก็บศพเนี่ยเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาไม่อยากจ่ายค่า ไอ้ค่างานศพเนาะเขาก็เลยไม่มาเก็บศพก็เลยปล่อยให้เน่าตายอยู่ตามตะเข็บชายแดนอย่างเงี้ยเป็นแบบเวทนามากเลยตอนนี้ทั้งเหม็นทั้ง นั่นก็คือฮุนเซนเขาไม่อยากจ่ายตังค์เนี่ยเขาเขาไม่อยากยอมรับอะไรก็เลยหลอกลวงประชาชนของเขาซะมากกว่านะครับ ก็บ่าวต้นขอฝากคลิปของทหารกล้าไว้หน่อยแล้วก็ ขอสดุดีทหารกล้าของ ทหารไทยที่รบรอบนี้สิบห้านายและหวังว่าเราจะไม่สูญเสียไปมากกว่านี้นะครับก็วันนี้บ่าวต้นก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับก็ขอฝาก ไอ้ เพื่อนๆเนาะตามตะเข็บชายแดนเนาะก็คือเราก็เตรียมตัวไว้แล้วไม่ประมาทเนาะว่า ถ้ามีเหตุปะทะยังไงก็เตรียมรถไว้ เตรียมเอกสารสำคัญแล้วก็ดูสถานการณ์อย่างเดียวถ้ายังอพยพออกมาไม่ได้นี่ก็อยู่หลุมหลบภัยไปก่อน จนกว่ารัฐบาลเนี่ยหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือในอำเภอเนี่ยประกาศให้เราอพยพออกมาเพราะว่าถ้าเราออกมาเยอะเกินไปเนี่ย มันจะมาติดบนถนนแล้วมันอันตรายมากให้เราอยู่หลุมหลบภัยก่อนแล้วก็ฟังฟังคำประกาศว่าให้อพยพเราค่อยอพยพออกมาเพราะว่าถ้าออกมาพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยรถมันจะติดแล้วมันจะออกไม่ได้มันจะตกใจนะครับ ก็วันนี้วันที่สิบสองสิงหานะครับวันแม่ ก็บ่าวต้นก็ขอฝากข่าวไว้แค่นี้แล้วก็ ขอแบบ กราบสวัสดีก็ แม่เนาะทุกๆคนเนาะถ้าได้ดูนะครับก็วันนี้วันแม่แห่งชาติก็ขอกราบสวัสดีนะครับขอบคุณครับ